สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็นี่นะครับมีลูกค้านะครับเข้ามาเป็นเพย์หนึ่งเพย์สองนะครับ เพย์สองก็ลูกค้าหนึ่งรายนะครับ เพย์หนึ่งก็ลูกค้าหนึ่งรายสั่งมาไอ้ Nightmare Creature สองภาคนะครับนะไอ้นี่ก็จะสั่งไอ้ Knight Rider สองนะครับ ก็ Knight Rider หนึ่งผมก็มีนะ แต่ลูกค้าไม่เอาเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแผ่นนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงพอดีกดใส่ใส่แล้วมันจะเป็นแผ่นปั๊มอ่ะนะครับนะการแผ่นปั๊มนะครับ ก็ลูกค้าจะเอาก็พอดีเลย ขายพอดีนะครับ ผมก็ไม่เก็บไว้นะ เก็บไว้ มันไม่เป็นประโยชน์อะมันไม่ได้เงินนะ ขายไปดีกว่า ยังได้เป็นเงินมานะเนี่ยก็คือ test ลองให้ดูว่าแผ่นเล่นได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้แผ่นไม่ได้เสียนะฮะ test ก่อนเออจะเออลูกค้าอะไรเนี้ยจะมีถามมาบอกว่าเออหัวอ่านเขาอะเวลาเอาแผ่น write ใส่เล่นอ่ะ มันจะเล่นไม่ค่อยได้นะ มันจะอ่านไม่ค่อยได้ แต่ถ้ามันเป็นแผ่นปั๊มอ่ะมันยังอ่านได้อยู่ พออ่านได้อยู่ อาการแบบนี้คือเป็นอาการหัวอ่านเริ่มเริ่มแบบว่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ คือแสงอาจแสงเลเซอร์อาจจะอ่อนหรือโฟกัสโฟกัสไอจุดอ่านแผ่นน่ะไม่ได้จุดนะครับ คือมันเริ่มแสงมันเริ่มเสื่อมเริ่มล้าอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยนะ มันก็จะแบบว่าอ่านแผ่นไอแผ่น write ไม่ค่อยได้นะครับ ในขณะที่แผ่นปั๊มพออ่านได้อยู่นะครับถ้าถามว่ามันเพราะอะไรนะครับ มันก็คือแผ่นปั๊มอ่ะ จริงๆ แผ่นปั๊มกับแผ่น write อ่ะมันจะมีความอ่าเหมือนกันน่ะก็คือมันมันมันเป็นแผ่นก๊อปปี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เขียนบันทึกอะไรเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ มันมี story mode นะกับ mission อ๋อ story ต้องตั้งชื่อ ไม่เอาดีกว่างั้นลองเล่น mission mode ดีกว่า น่าจะมีอ๋อให้เล่นสองด่านเว้ยสองด่านสองด่าน ด่านที่สามล็อกแล้ว อ่ะลองเล่นด่านที่สองเลยอ่ะ มีเลือกระดับความยากง่าย ได้แค่ easy กับ normal ไอ้สองระดับข้างล่างจะล็อก อ่ะเนี่ยแผ่นยังโหลดได้แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูหลอดโหลดนะมันมี loading อยู่ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นหลอดโหลดมั้งไอ้ยาวๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่ขึ้นอ่ะต้องรอมันโหลดสักครู่นึงอ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเห็นไหมนะ <coughs> ก็เอ่อผมจะอธิบายยังไงดีไอ้แผ่นความแตกต่างระหว่างแผ่นปั๊มกับ write อ่ะจริงๆมันก็คือเป็นแผ่นเหมือนกันนะแต่ อ่า write อ่ะ มันคือ เนื้อ เนื้อแผ่นตรงเนี้ยมันยังเป็นแผ่นเปล่าอยู่ถูกไหมฮะพอพอมันยิงมันเป็นแผ่นเปล่าอยู่แล้วเราก็เอาเลเซอร์ write อ่ะยิงทะลุเข้าไปนะครับให้มันไหม้ ไหม้เป็นเป็นหลุมเป็นหลุมข้อมูลอ่ะเขาเขาเรียกว่าเป็นหลุมข้อมูลนะครับนะ มันจะมีความเป็นแบบหลุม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 ข้อมูลนะครับ นะ มันใช้หลักการอย่างนั้นใช้ใช้เลเซอร์ยิงนะครับให้มันเป็นหลุมข้อมูลนะ เหมือนเหมือนเรียกว่าง่ายๆว่าเหมือนก็เจาะอ่ะกึ่ง
Well, Kit,
กึ่งเจาะอ่ะนะครับเจาะเจาะร่อง
all the damage has been repaired.
ข้อมูล
You're as good as new.
ในแผ่นนะฮะ
You're welcome, Kit.
แต่ใน ขณะที่อันนี้โอ
Michael, I've discovered the missiles were activated by a remote control, but
เคนะเข้าได้นะครับนะเข้าเล่นได้ นะเนี่ยนะครับ ไม่มี นะ แต่ในขณะที่แผ่นปั๊ม เนี่ย มันจะเป็นการปั๊ม อ่าปั๊มบล็อกปั๊มบล็อกตัวตัวข้อมูลอ่ะนะครับ แต่มันเวลามันปั๊มมันไม่ได้ปั๊มด้านนี้เพราะด้านนี้มันจะเป็นพลาสติกใสๆนะครับ ด้านตรงเนี้ยมันถึงจะมีไอ้แผ่นไอ้ด้านข้อมูลนะครับแต่เวลามันไอ้ถ้ามันเป็น write มันยิงตรงนี้ทะลุไปให้มันไหม้ ไหม้ส่วนที่มันเป็นไอ้ ไอ้ไอ้ข้อมูลเนี่ยเงาเงาแต่จริงๆมันคือไหม้ไหม้ไหม้ด้านตรงนี้แต่มันไม่ได้ด้านฝั่งนี้นะมันไหม้ฝั่งข้างในนะฮะ ไอ้แต่เวลาไอ้ปั๊มอ่ะ มันก็คือมันเอาแผ่นพลาสติกเปล่าๆเนี่ย นะฮะแล้วก็คือไอ้ไอ้ด้านข้อมูลเนี่ย อัดลงไปนะฮะถูกไหมไอ้แผ่นไอ้ด้านด้านที่มันเป็นไอ้ปลอดอะนะครับโปะลงไป แล้วตอนโปะอะ มันจะมีการปั๊มอัดข้อมูลอัดอัดร่องข้อมูล ให้มันจัดเรียงตัวให้มันเป็นร่องข้อมูลให้มันเรียบร้อยเลยแล้วก็โปะอัดลงไปนะครับ ก็คือเหมือนกับ มันจะไม่มีการเป็นแผ่นเปล่าเลยอะนะครับ นะเวลามันผลิตอะมันจะไม่ใช่แผ่นเป็นแผ่นเปล่ามาก่อนนะครับคือไอไอตัวประหลอดมันอะมันจะมีการจัด จัดเรียงตัวจัดร่องข้อมูลของมันในตอนที่ อ่าปะปะติดกับแผ่นพลาสติกเลยนะครับ มันเหมือนกับมันมันเป็นบล็อกอะนะครับเป็นบล็อกร่องข้อมูล นะ ทำให้มันมีความ คมชัดของร่องข้อมูลมากกว่าตัวแผ่น write นะครับคือร่องข้อมูลแผ่น write มันใช้เลเซอร์ยิงเจาะฮะให้มันไหม้นะครับเจาะไปไอ้ร่องข้อมูลที่มันโดนเจาะอ่ะ มันก็เหมือนกับถ้ามันเป็นแบบ เป็นแบบงานไม้สมมุติว่ามันมีไม้แผ่นหนึ่งแล้วเอามาเรามาแกะสลัก ใช่ไหมแผ่นปั๊มมันก็คือเหมือนกับหาอะไรมาอัดให้มัน ให้มันแกะแกะให้มันเป็นรูปทีเดียวเลยในทีเดียวแต่แผ่น write อ่ะมันค่อยๆค่อยๆเจาะค่อยๆเจาะเจาะจนเสร็จ นะอ่ามันจะหลักการมาแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเครื่อง แล้วค่อยพูดต่อ นะ ใช่มันจะเหมือนการแกะสลักไม้อย่างเงี้ยนะครับไอ ไอไอแผ่นปั๊มมันก็จะเข้าเครื่องเหมือนกับเข้าเครื่องแล้วแล้วมันแกะแบบทีเดียวเสร็จเลยอ่ะนะครับเข้าเครื่องใบไม้ไม้จากแผ่นสี่เหลี่ยมๆมันก็แกะเป็นรูปร่างทีเดียวเสร็จเลยอัดเข้าบล็อกปุ๊บ ไอ้ส่วนที่ไม่ต้องการมันก็จะถูกถูกแกะออกไปหมดเลยทีเดียวนะแต่แผ่น write มันจะค่อยๆแกะทีละแถวทีละแถวอ่ะว่าว่าง่ายๆจนมันเสร็จนะแล้วแล้วก็คือแผ่น write มันจะมีเหมือนกับขี้นะขี้เลื่อยขี้ไม้อ่ะนะครับเวลามันแกะแล้วอ่ะนะมันก็จะมีเศษที่เราไม่ต้องการนะครับ ไอเศษที่มันจัดอ่าที่มันถูกแกะออกอ่ะมันก็คาอยู่ในนี้แหละนะครับมันไม่ได้ไปไหน เนี่ยมันก็จะคาอยู่ในเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับมันมีเศษพวกขี้ขี้ไอ้ไอ้ขี้ไอ้ที่จากการยิงแกะข้อมูลเนี่ยคาอยู่ข้างในอ่ะทำให้เวลา อ่าที่จะยิงอ่านน่ะยิงอ่านขึ้นไปอ่ะบางทีมันจะติดมันจะต้องผ่านในตัวเศษเศษไอ้พวกขี้เหล่านี้อยู่นะครับมันจะเหมือนว่ามันมันมันมีบังไว้อยู่ นะ เพราะว่ามันเผาไหม้ไปมันก็ไม่ได้ไหม้ไปไหนไงนะฮะถูกไหมมันไหม้เพื่อการเปลี่ยนรูปร่างไงจากที่มันเป็นแบบมันเป็นเปล่าๆมันก็เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นร่องเป็นเป็นโค้งๆผมจะ มันจะมีแบบวิธีเปรียบเทียบให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า
His hands defiling the
มันจะเหมือนกับไอ้ไฟฟ้านะครับ
and power.
ไฟฟ้าไฟฟ้า sine wave กับเพาอ่ะ นะ
A man who was once
ต้องหาไอ้อ่าเนี่ย
of
เวลามันเจาะร่องข้อมูลไปเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆอ่ามันจะไม่ได้เข้าเหลี่ยมอ่ะนะครับนะมันจะไม่ได้เข้าเหลี่ยมอะไรมากเนี่ย นะ
Now he is in possession of the mythical lost
นะครับ แต่ถ้า
library of Samuel,
มันเป็นบล็อกอัดนะครับก็คือปั๊มอ่ะนะ
testable riches of the
มันก็คือจะอัดได้เป็นเหลี่ยมกว่า ร่องข้อมูลอ่ะ มีไหมทำไมไม่มีวะ
He will complete his
จะหารูป
Tonight, as the sun sets on London,
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยร่องข้อมูลอย่างเงี้ย
he will unleash his demonic
นะ มันยิงได้เป็นเหลี่ยมกว่าถ้าเป็นปั๊มนะครับแต่ในขณะที่ถ้ามันเป็นเป็นเป็น write มันยิงไปขอบขอบอะ
consumed.
ตรงขอบขอบมันอาจจะไม่เหลี่ยมเนี่ยเป็นมุมเหลี่ยมอย่างเงี้ย นะครับแต่มันจะเป็นเป็นโค้งๆอ่ะนึกออกไหม เพราะมันยิงไปมันไม่ได้สลักร่องเข้าถึงร่องอะไรมาก นะ พอมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมมันมันมีความโค้งของของร่องข้อมูลมากกว่ามันก็อ่านยากนะนะ แต่ถ้า เครื่องเราอ่าอันนี้อีกหลักการหนึ่งก็คือถ้าเครื่องเราอ่ะอยู่ในสภาพที่อ่านแผ่น write ได้ มันจะเป็นการดี ดีกว่าอ่านได้แต่แผ่นปั๊มอย่างเดียวนั่นก็คือบอกมันเป็นการบ่งบอกได้ว่า หัวละหัวหัวอ่านเราอ่ะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับหัวคือหัวอ่านดีอ่ะ มันจะต้องอ่านแผ่นปั๊มอ่าแผ่น write ได้นะครับนั่นก็คือหัวอ่านยังสภาพดีอยู่นะ แต่ถ้าเริ่มสภาพไม่ดีแล้วมันก็จะแผ่น write มันก็จะอ่านเริ่มอ่านยากนะครับ นะก็จะอ่านได้แต่แผ่นปั๊มนะแต่เนี่ยบางทีลูกค้าบอกว่าเฮ้ยมันอ่านแผ่น write ไม่ได้เว้ยงั้นงั้นก็ไม่ซื้อแผ่น write หาซื้อแผ่นปั๊มผมว่ามันไม่ใช่นะผมว่าจริงๆอ่ะมันก็ควรจะไปเจาะซ่อมไปจูนหัวอ่านให้มันอ่านแผ่น write ได้ จะดีกว่าเพราะว่ามันเป็นการที่ผมบอกมันก็ ถ้าถ้าจูนจนอ่านได้ก็แสดงว่าหัวอ่านเรายังสภาพดีอยู่ นะเพราะว่ามันยังอ่านแผ่น write ได้อยู่นะครับนะ นั่นน่ะถ้ามันจูนแล้วมันอ่านได้อ่ะ ก็ก็โอเคกว่าเนาะ ประตูปิดอ๋อมีตรงนี้เว้ยเอาเปิดด้วยเออมีตัวอะไรออกมาด้วย โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยตัดขาดตัวเว้ยเฮ้ย นี่มีแผ่นป้ายอะไรวะซอมบี้ อะไรอ่ะอ้าวเปิดไอ้ตัวนี้ออกมาอีก มาแล้วเว้ย โอ้ยโอ้โหไอ้ตัวนี้มัน หลายยัง ไม่ยอมตายเว้ยอือหืออึดด้วยกัน อย่างนี้มีมีเม็ดอะไรวะเก็บเก็บไง เก็บยังไงวะอ๋อนี่ไงเก็บละ ได้กระสุนปืนเหรอเอ้ยนี่ก็มี เออ ไม่ใช่นี่กระสุนปืนมันมีอยู่แล้ว เนี่ยอันนี้มีปืนเพิ่ม เก็บไงอ่ะเอา เอ้าเก็บปืนยังไงอ่ะ มันไม่ให้เป็นกระสุนเพิ่มเข้าไปที่ปืนไอ้นี่เราเหรอ เออ ในนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง อ๋อนี่ทางที่เรามาไม่ใช่ อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่านี่ไงนี่ไง อ๋อเตะสลักประตูเปิด อ่าเห็นไหมประตูไอ้ไอ้ใหญ่อันใหญ่เปิด ออกเปิดแล้ว มันมีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งนี่หว่านี่อะไรกัน โอ้ย เออใช้ท่านี้ดีกว่าฟันตัวขาดเอ้ยไอ้นี่ใหม่ไงไอ้มนุษย์หมาป่าเนี่ย โอ้มันตบ ต้องยิงด้วยกระสุนเงินมั้ยเนี่ย โอ้ จะตายอยู่แล้วเว้ย อึดที่หมาย เอาไปลองเล่นดูเอ้ยถังระเบิดดีกว่า ฟันไปก็ระเบิดป่ะน่ะ อะไรอ่ะ ต้องยิงเหรอ ชักปืนยังไงวะ อ๋อนี่ไงตุ้มเออ ใช่ด้วยมันระเบิด <laughs> เข้าไปฟันหรือเข้าไปเตะก็โดนแรงระเบิดตายอีก อ๋อตรงนี้มีของนี่ว่ะ อืมมีป่ะนี่ไงอะไรเนี่ย นี่มันเม็ดพลังป่ะ หรือว่าอะไรวะ เก็บไงวะ กดเก็บไงวะ อืมไม่ยอมเก็บด้วยนะ อ้าวเก็บแล้ว เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันฟื้นมาไอ้ตัวนี้เอาผมฟันตัวขาดไปไหมเหรอไอ้ตัวนี้ เนี่ยอ๋อตัวแรกเลยเหรอ มันไม่ได้เออใช่ตัวแรกเลยนี่หว่าอ๋อตัวแรกผมไม่ได้ฟันตัวขาดมันฟื้นมาใหม่เว้ย อ่ะนะลองไปเล่นดูอันนี้ภาคแรกนะครับ อืมอันไหนภาคสองอันนี้เนาะ ผมลืมแล้ววางเกะกะหมด นะก็อย่างที่ผมบอกนะก็จริงๆควร ควรจะทำให้หัวอ่านมันอ่านแผ่นปั๊มได้ไอ้แผ่น write ได้มันจะดีนะครับเพราะเป็นการบ่งบอกว่าเออหัวอ่านคุณยังสภาพดีอยู่มันมันสามารถที่จะเลเซอร์ยิงเข้าถึงร่องข้อมูลที่มันเหมือนกับ อ่า อ่านยากอะนะครับให้มันอ่านได้ถ้ามันอ่านได้แสดงว่าหัวอ่านคุณดี นะ อืม อันนี้ภาคสอง อ่าส่วน Nightmare Creature เนี่ยลูกค้าสั่งเป็นแผ่น All Zone นะครับ ทั้งสองสองภาคเลยนะครับ ก็คือเครื่องที่จะเล่นได้นะครับเครื่อง เพย์ หนึ่งนะเฉพาะเครื่อง เพย์ หนึ่ง เพย์ หนึ่งที่จะเล่นได้จะต้องเป็นเครื่องที่เป็นชิป All Zone นะครับตามตัวเลือกนะก็คือเลือก All Zone มา เครื่องจะต้องเป็นเครื่อง All Zone ถึงจะเล่นได้เปิดเล่นได้ดังที่ผมลองให้ดูอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าที่ลองให้ดูอยู่ก็คือใช้เครื่อง All Zone เปิดลองนะครับเนี่ยมันก็จะเล่นได้นะครับทั้งสองแผ่นนะแต่ถ้าเครื่องลูกค้าไม่ใช่เครื่อง All Zone นะครับมันจะเปิดเล่นสองแผ่นนี้ไม่ได้เลยนะครับแสดงว่ามันจะเป็นอีกชิปหนึ่งนะครับมันจะเป็นชิปแปลงญี่ปุ่นนะครับก็ลองดูตัวเครื่องเอาก็ได้นะฮะเครื่องเครื่องมันก็จะเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ติดชิปแปลงมาแล้วนะ ต้องติดชิปแปลงมาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่แปลงนะญี่ปุ่นแล้วไม่แปลงยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับถ้าเครื่องไม่ได้แปลงเป็นเครื่องเล่นแท้นะครับมันจะเล่นแผ่นก๊อปปี้ไม่ได้นะจะต้องเล่นมันจะเล่นได้เฉพาะแผ่น แท้เท่านั้น นะ ครับ
I had stayed too long in my cell,
นะ ก็คือ
my lair.
ลองคิดง่ายๆคือถ้าเครื่องเล่นแท้มันไม่ได้แปลงเนี่ยที่ผมบอกมันเล่นได้แต่แผ่นแท้เท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้ มันเอาไปใส่มันก็ต้องเล่นได้เนี่ยมันก็ต้องเปิดติดใช่ไหมถูกไหม นะมันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ติดนะครับถ้าเป็นเครื่องเล่นแท้จะเอามาเล่นแผ่นในนี้มันต้องแปลงเครื่องแปลงระบบเครื่องมันถึงจะ เปิดเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้นะครับต้องแปลงระบบเครื่องมานะไม่แปลงมันก็คือจะเล่นไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่แปลงแล้วมันเล่นได้มันก็ไม่ต้องไปแปลงนะครับผมนึกบอกคำตอบมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ อ่าอันนี้แต่ถ้าแปลงแล้วนะครับก็อย่างที่บอกก็ต้องดูว่าเป็นชิปอะไรนะฮะถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นส่วนใหญ่มันแปลงแล้วมันจะมันจะปลดแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องผมก็เลยมีตัวเลือกให้ว่าอ่าถ้าในเมื่อเครื่องคุณปลดไอ้แผ่นอเมริกากับยุโรปไม่ได้ก็ผมก็ แปลงไอ้ไอ้แผ่นน่ะแปลงที่แผ่นแทนแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปให้มันให้เครื่องอ่ะมันปลดได้อยู่ในสภาพที่ปลดได้อ่านไฟล์ปลดได้นะครับไม่งั้น ไม่งั้นก็คืออย่างที่ผมบอกเครื่องมันจะปลดไม่ได้ถ้ามันเป็นอ่าถ้าถ้าเครื่อง เครื่องเครื่องเป็นเป็นเครื่องชิปแปลงญี่ปุ่นแล้วสั่งแผ่นไอ้ที่มันเป็น แผ่นออโซนอ่ะนะ แล้วเครื่องมันไม่ใช่ออโซนไงนะครับมันก็จะปลดไม่ได้ นะมันก็เลยต้องไปแก้ไฟล์ออก นะไปแก้ไฟล์ให้มันปลดได้ อันนี้ภาคสองเนาะ ภาคสองมันเล่นเป็นในตัวอะไรเนี่ยเป็นตัวซอมบี้ แต่ก็หลักการเล่นก็จะคล้ายๆกันนะครับก็มีฟัน นะ มีถีบเหมือนกัน ฟันเนื้ออาวุธ ไอ้นนก็เป็นซอมบี้อุ้ยมันกัดหัวเลยว่ากัดเฉาะ กัดเลือดกระฉูดเลยเว้ย มันโหดจังเว้ย ทำไม พลังมันเยอะจัง อืมนะครับอันนี้ก็ภาคสองนะโอเคนะครับ ก็วันนี้มีส่งสองลายเนาะเพย์หนึ่งลายหนึ่งเพย์สองลายหนึ่งนะครับ ก็ตามเนี้ยนะครับโอเคนะ ก็ถ้าแผ่นปั๊มมันยังเล่นไม่ได้อีกเออแล้วแผ่นปั๊มอันนี้มันอ๋อเออมันมันไม่ได้ด้วยมันเป็นซีดีด้วยนะครับ ไออีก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 เรื่องหนึ่งของ เพย์ สองนะครับก็คือ เพย์ สองมันจะมีทั้งแผ่นซีดีแล้วก็ ดี วี ดี นะครับไอเกมเนี้ยมันเป็นแผ่นซีดีนะ เท่าเท่าที่ผมเช็คมาแล้วแต่ไอไอไอปกแผ่นปั๊มอะไรมันมันจะมันจะผิดนะฮะมันจะเหมือนกับเขียนว่าเป็น ดี วี ดี นะ แต่แต่แผ่นมันเป็นซีดีเนี่ยอันนี้มันเขียน ดี วี ดี ผิดนะ ผมเช็คแล้ว ผมไปเช็คในเว็บแล้วว่าไอเกม Knight Rider สองอ่ะ มันออกเป็นแผ่นอะไรนะฮะ มันเป็นแผ่น ซี ดี ก็คือตัวเนี้ย เนี่ยแต่แต่แผ่นปั๊มตัวเนี้ยมันก็เป็นแผ่น ซี ดี นะครับ มันเป็นปั๊ม ซี ดี มันไม่ใช่ ดี วี ดี นะ แต่ปกมันผิดนะครับ ก็แผ่น PS2 อ่ะมันจะมีทั้ง ซี ดี และ ดี วี ดี นะครับ แต่ระยะการอ่านมันจะไม่เท่ากันนะครับ ซี ดี จะระยะอ่านไกลไกลกว่า ยิงเลเซอร์อ่านไกลกว่านะครับ มันจะ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร แต่ ดี วี ดี ระยะมันจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหัวอ่านไม่ดี การที่จะต้องอ่านยิงยิงยิงเข้าแผ่นน่ะไปอ่านที่ระยะไกลๆอ่ะ หนึ่งจุดสอง นะครับ กับ ศูนย์จุดหก ไกลๆมันก็จะมีปัญหามากกว่าระยะใกล้นะครับ ถ้าเกิดว่าแสงเลเซอร์เราเริ่มไม่ดีแล้วนะ มันก็เลยแบบมีปัญหาว่าพอเครื่อง PS2 ใครที่หัวอ่านไม่ดีอ่ะ มันจะอ่านเริ่มอ่านแผ่น ซี ดี ไม่ได้นะครับ แต่แผ่น ดี วี ดี จะยังยังยังอ่านได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือแผ่นปั๊มกับแผ่น write นะ แผ่นปั๊มมันจะมีความคมชัดของร่องข้อมูลคมกว่าคมคมกว่าแผ่น write นะ อยู่อยู่ระดับนิดนึงนะครับ นะ ก็ ก็ลองตรวจเช็คดูนะครับ หัวหัวอ่านว่าเออยังอ่านแผ่น ซี ดี ได้ไหมนะฮะ แล้วก็อ่านแผ่น write ได้ไหมนะครับ ก็คือถ้ามันอ่านได้เนี่ยก็คือมันก็เป็นการบ่งบอกว่าหัวอ่านเครื่องคุณเนี่ยยังสภาพดีอยู่นะครับ ยังพร้อมอ่านได้ทุกแผ่นอยู่นะ แต่พอมันเริ่มเลือกอ่านแผ่นเริ่มเริ่มเริ่มอ่านไม่ดีกับบางบางแผ่นบางชนิดแล้ว แสดงว่าหัวอ่านมันก็เริ่มเริ่มไปแล้วนะถ้าถ้าเราเราเราอยากอยากอยากจะยังรักษาอยู่เราก็ต้องเอาไปจูนใหม่นะฮะ ก็ต้องไปจูนใหม่ไปปรับแต่งไอ้แสงเลเซอร์มันใหม่นะครับนะถ้าถ้ามันยังไม่ได้เสียมันก็จะปรับได้นะก็ช่างช่างที่ซ่อมเครื่องอ่ะเขาก็จะปรับจูนให้ได้นะครับ ให้มันฟื้นขึ้นมานะฮะแต่ถ้ามันเริ่มเสื่อมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเริ่มเนี่ยไม่ดีแล้วมันปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ดีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะยิ่งเสื่อมลงนะแสงเลเซอร์มันจะยิ่งเสื่อมลง จนสุดท้าย พอส่งช่างให้ไปซ่อมมันจะจูนไม่ได้นะจูนแล้วมันไม่ฟื้นนะครับ เนี่ยมันจะมันจะเสียตรงนี้ด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งคือ เออเห็นว่าเห็นเริ่มเลือกอ่านแผ่นไม่ได้เนี่ยก็ปล่อยปล่อยมันไม่ได้ซ่อม แล้วปล่อยมันอ่านอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับจนสุดท้ายแสงเลเซอร์มันจะเสียนะถ้าถ้าเราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มอ่านไม่ได้แล้วเอาไปจูนหน่อย ถ้ามันจูนขึ้นมาได้มันก็จะยังดีอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อีกความรู้หนึ่งนะโอเคนะครับเรียบร้อยเนาะก็ลองให้หมดแล้วนะครับ เล่นได้หมดนะแผ่นไม่ได้เสียอะไรนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะก็ยี่สิบนาทีคลิปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ